กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการยั่วน้ำลายแล้วนะคะตอนนี้ค่ะโอ้โฮเมนูเต็มโต๊ะเลยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวให้พี่ปิ่นนะคะแนะนำเมนูยั่วน้ำลายในวันนี้ให้กับคุณผู้ชมหน่อยค่ะหลายท่านตอนนี้
ได้ครับ ครับ
น้ำลายแบบว่าส่อแล้วนะคะสำหรับเมนู
ต่อแล้วนะครับ จานแรกเลยก็อย่างที่บอกไปนะฮะครับผมครับ
ไปทำกันมาเมื่อสักครู่นี้นะคะกับเชฟหนุ่ม
ครับเป็นปูเนื้อผัดผงกะหรี่นะครับครับผมอันจานที่สองนะครับเป็นปลาเก๋าเป็นๆนึ่งซีอิ๊วนะครับผม
ค่ะ โอ้โฮอันนี้ทีเด็ดของมันต้องเป็นน้ำ
ทีเด็ดของร้านเลยน้ำซุปนะครับน้ำซุปนึ่งซีอิ๊ว
อ๋อมีในถ้วยนี้คือจะเพิ่มเข้าไปด้วยเหรอคะ
มินิน้ำซุปเพิ่มให้ด้วยครับผมครับ
โอ้โฮเรียกแสดงอย่างงี้แสดงว่าถ้ามีน้ำซุปเพิ่มอย่างงี้แสดงว่าน้องๆต้องตักราดข้าวอะไรอย่างงี้หรือเปล่าคะประมาณนั้นเลยใช่ไหมคะพี่
ต้อง อร่อย จานราดข้าวใช่ ประมาณครับผม
ค่ะแล้วเมนูต่อไปล่ะคะ
จานที่ 3ก็จะเป็น กุ้งแม่น้ำคั่วพริกเกลือนะครับ
ค่ะ โอ้โฮกุ้งแม่น้ำที่นี่
อ่า ใช่กุ้งแม่น้ำนี่ก็กุ้งก็จะบำรุงเลือดอยู่แล้วส่วนพริกเกลืออะไรนี่ก็จะเป็นสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะครับผม
ค่ะ อื้อฮือดูการตกแต่งสิคะเรียงมะเขือเทศสวยงามทีเดียวเลยนะคะคุณผู้ชม
อือฮึ ครับผม ครับทานกับน้ำจิ้มซีฟูดด้วยนะครับผม
อืมแล้วถ้าเกิดว่าไม่น้ำจิ้มซีฟูดของที่เนี่ยนอกจากจะมีน้ำจิ้มซีฟูดแล้วมีน้ำจิ้มอะไรอีกไหมคะพี่แจ่วเจ่วอะไรอย่างงี้มีไหมคะ
อ๋อก็ มีครับน้ำจิ้มแจ่วถ้าต้องการก็มีครับผมให้ได้นะครับ
เรียกว่ามีหลากหลายน้ำจิ้ม
มีหลากหลายให้เลือกเลยครับผมครับ
ใช่ไหมคะค่ะอาอันนี้
แล้วก็มาอันที่4นี้นะครับเป็นกรรเชียงปูชุบแป้งทอดนะครับเผื่อเด็กๆน้องๆชอบนะครับผม
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็
ครบสูตรซีฟูดจริงๆ
สูตร ซีฟูดจริงๆนะครับก็มีน้ำจิ้มซีฟูดเหมือนกันแล้วก็จะเอาบ๊วยกอด้วยก็ได้สำหรับเด็กๆนะครับครับผม
โอ้โฮ ค่ะ ค่ะ เอ๊ะอันนี้เป็นเนื้ออะไรอะคะพี่
อันนี้เป็น เป็นปูนะครับเป็นปูนิ่มนะครับ
ปูเหรอคะอ๋อ
เป็นปูนะครับปูนิ่มปูนิ่มทานได้ใช่ใช่ครับผมปูนิ่มทอดกระเทียมนะครับ
ปูนิ่มที่ทานได้ทั้งตัวเลยใช่ไหมคะ ค่ะ
ครับผม
แสดงว่าอันนี้ก็ไม่เผ็ดน้องๆก็ทานได้เหมือนกันเลยใช่ไหมคะ
ไม่เผ็ดน้องๆทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานได้
อ๋อเหมือนกับ
แห้งๆครับผม
แห้งๆกรอบๆแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มอร่อยๆอย่างงี้ใช่ไหมคะ
กรอบๆจิ้มครับผมใช่ น้ำจิ้มก็ทั้งศรีราชาทั้งซีฟูดนะครับแล้วแต่ชอบ
อา ค่ะ
เป็นแกงป่าปลาเห็ดโคนนะครับ
โอ้โฮ
บางท่านชอบรสจัดๆอาหารไทยก็แก้เลี่ยนได้นะแล้ว
ค่ะ ทำไมต้องเป็นเห็ดโคนล่ะคะพี่แกง
อ๋อเป็นปลาครับเป็นปลาชนิดหนึ่งคล้ายๆเป็นชื่อปลา
อ๋อชื่อปลาเหรอคะ หนูนึกว่าใส่เห็ดโคนหนูกำลังถามว่าแล้วใส่เห็ดอย่างอื่นได้ไหม
ไม่ไม่ใช่ <chuckles> ครับเป็นปลาชนิดหนึ่งคล้ายๆเห็ดโคนก็เลยเรียกเขาว่าปลาเห็ดโคนนะครับเราก็เอามาทำเป็นแกงป่ามันจะเข้ากันนะครับรสชาติมันก็จะกลมกล่อมรสชาติจะจัดจ้านด้วยครับผม
อ๋อ อืม ค่ะ อื้อฮือทีเด็ดเหมือนกันนะคะ
แก้เลี่ยนด้วยครับผมครับ
แล้วก็ข้างหน้าเลยเมื่อเราทาน
ข้างหน้า <clears throat>
แบบว่ากุ้งหอยปูปลาอะไรอย่างงี้เราก็ต้องมีผักมาเสริม
จะ มีผักใช่ ไอ้นี้เป็นคะน้าฮ่องกงนะครับ
ค่ะ
คะน้าฮ่องกงผัดหน่อไม้ทะเลนะครับผมอันนี้ดีมากเลยใช่
ค่ะ ก้านใหญ่มากค่ะพี่ปิ่น
ก้านก็จะใหญ่กิน
กรอบแน่ๆเลยอะ
รสชาติวิตามินเยอะเลยครับผมมีทั้งเห็ดหอมมีทั้งแครอทจานเดียวนี้ก็ครบวิตามินของผักเลยไม่ต้องไปกินผักอย่างอื่นครับผม
โอ้โฮ ค่ะ แถมสังเกตจากคะน้าเนี่ย
อือฮึ
ก้านจะใหญ่แล้วแบบ
จะใหญ่
เลาะออกเสียจนแบบข้างในแบบอื้อฮือเห็นแล้วแบบ
ครับ อืมแล้วก็จะกรอบกินแล้วจะกรอบ
ใช่เลย
ส่วนใหญ่เขาจะชอบทานก้านคะน้าทานแล้วมันกรอบแล้วมันก็ไม่ขมด้วย
ค่ะ
ครับผม
โอ้ทั้งกรอบทั้งแบบอร่อยหวานน้ำผักแน่นอนเลยนะคะ
ทั้งขม อ่าครับ ครับผมแล้ววิตามินก็เยอะด้วยครับผม
ใช่ค่ะพอมาถึงอันนี้สุดท้ายต้องแซ่บแน่ๆอันนี้
อันสุดท้าย ต้องแซ่บๆเป็นพวกทานเหล้านะครับทานเบียร์ชอบนะครับ
ค่ะ เป็นเมนูอะไรคะอันนี้ขอแหวกผัก
ยำปลาเห็ดโคนนะครับ
ยำปลาเห็ดโคนอ๋อ
มันใช่เอาปลามาเพราะว่าบางท่านชอบทานปลาก็เอาปลามาทำเป็นยำปลาเห็ดโคน
ค่ะ นี่ เป็นปลาชนิดเดียวกับที่อยู่ในต้ม
แล้วแซ่บๆใช่
ต้มแกงป่าใช่ไหมคะอือฮึ
ในแกงป่าครับผมครับ เดี๋ยวคุณต้อมลองชิมดูนะครับ
ค่ะ
อย่างละครับ
งั้นเดี๋ยวขออนุญาต
ลองให้ชิมดูนะฮะ
ปลาเห็ดโคนนะคะ
ปลาเห็ดโคน เดี๋ยวเอาคะน้าดูนะคะน้าฮ่องกงก้านใหญ่ๆนี่นะครับ
Walking fast as the feet can take 'em, I just roll through town. And though my window's got a view, well, the frame I look through.
ปูไหมปูนิ่มปูนิ่มเนี่ย ปู
Train breaks down, then I could take a walk around.
หลากหลายนะครับ
ค่ะ อย่างเช่นเมนูอะไรบ้างคะพี่
ที่จะมาเช่น กั้งถ้าชอบทานกั้ง กั้งนึ่งก็ได้นะฮะจะนึ่งซีอิ๊วนึ่งธรรมดาทอดกระเทียมก็ได้มีพร้อมทั้งน้ำจิ้มซีฟู้ด หรือน้ำจิ้มอย่างที่บอกน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มอะไรที่เราอยากทานก็มีนะครับ กั้งแล้วก็ที่เพิ่มก็มีปูม้าอีกไม่ใช่ปูนิ่มธรรมดาเป็นปูม้าแต่เป็นปูม้านิ่ม จะทอดกระเทียมจะทำอะไรก็แล้วแต่จะผัดผงผัดพริก
อืม
เกลือจะผัดพริกไทยดำก็ได้
ค่ะ
ที่มาเพิ่ม
แสดงว่าปูม้านิ่มตัวมันต้องใหญ่กว่าปูนิ่มธรรมดาใช่ไหมคะ
อา อาใช่ๆมันก็จะนิ่มทานง่ายกว่า
โอ้โฮนิ่มตัวใหญ่
อะฮะ
กินได้ทั้งตัวเลยนะคะโอ้โฮคุ้มจริงๆเลย
ใช่ กั้งด้วยกั้งก็ดี
ค่ะ
กั้งก็บางคนชอบ
มาร้านนี้และข้างหลังเรานี้เป็นของทะเลที่พี่บอกว่า
เอ่อ เป็นทะเลโชว์ว่าเป็นๆแน่นอน
สดๆใช่ไหมคะ
สดๆแต่ให้ลูกค้ามาเลือกได้เลยครับ
อื้อฮือ
ให้ลูกค้ามาเลือกเลยชอบตัวนี้ตัวไหน เลือกได้เลยว่ายเป็นๆให้เห็นๆเลยครับโชว์ให้เห็นครับผม
ค่ะอื้อฮือเรียกว่าชาวเลขนทะเลกันมาแบบสดๆเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมมาอยู่ที่ร้านนี้
อือฮึ
รับรองมาได้ทานของสดๆอร่อย
ใช่
สะอาดด้วยนะคะบรรยากาศก็ดี
สะอาดแน่นอนครับผม ดีครับและ
ค่ะ
ครับเราก็มีวงดนตรีไว้สำหรับผ่อนคลายวงดนตรีสนุกสนานของเราก็มีทุกวันเลยดนตรีมีทุกวันมี4วงนะครับ
อืม มีทุกวันไหมคะพี่ปิ่น ค่ะ
เริ่มสตาร์ตตั้งแต่6โมงเย็นนะครับไปถึงตี 1เลยดนตรีของเรานะครับ
ค่ะ
อยากฟังเพลงอะไร ขอ request ได้นักดนตรีส่วนใหญ่เขาเล่นหลากหลายเขาเล่นให้เราสนุกสนานได้ครับผม
ค่ะ คิดว่าคุณผู้ชมนะคะคงจะเต็มอิ่มกับบรรยากาศแล้วก็ความอร่อยกับเมนูที่หลากหลายแล้วก็คัดกันมาสดๆแบบชาวเลชาวเลสวนอาหารที่นี่นะคะถ้าอย่างงั้นให้พี่ปิ่นค่ะฝากร้านกับท่านผู้ชมหน่อยค่ะว่าร้านเปิดปิดวันเวลาไหนบ้างคะพี่ปิ่น
อ๋อก็ครับผมก็เปิดตั้งแต่5โมงเย็นถึงตีหนึ่งแต่ถ้าท่านลูกค้า
ค่ะ
รีบมาก็เราก็รับได้เลยอย่าง4โมงเย็นก็มาได้เราก็รับได้เลยครับผมครับ
อืม ค่ะ อา ต้อนรับเสมอทุกเวลานะคะ
ครับผมครับผม
และอย่างงี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจนะคะอยากจะโทรมาจองสำรองที่นั่งอะไรอย่างงี้โทรมาได้ที่เบอร์ไหนคะ
อ๋อ เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อนะครับผม 084 465 9655 ครับผม
ค่ะที่เบอร์นี้เลยนะคะ 0844659655 นะคะที่ขึ้นอยู่หน้าจอทีวีนี้เลย
ครับ ครับผม 655 ครับ ครับผม
นะคะ
สถานที่ตั้งถ้ามาจากแยกลำสาลีนะครับก็ตรงมาเลย
ค่ะ
รามคำแหง 129/4 จำง่ายๆตรงกันข้ามกับหมู่บ้านสัมมกรนะครับผมื
อ มค่ะ
ครับ
มาบนถนนสุขาภิบาล3ใช่ไหมคะหรือรามคำแหงอะไรนะคะ
ใช่ รามคำแหง 129/4 ครับผม
ค่ะโอเคค่ะ
ครับผม
มาง่ายที่จอดรถสะดวกสบายกว้างขวาง
รถ ที่จอดรถโอ้โฮเยอะๆเลยเป็นร้อยๆคันจอดได้ครับผมไม่ต้องห่วงเราก็มีพนักงานสำหรับดูแล
นี่ ค่ะ
รถของท่านด้วยนะครับผมครับผม
ค่ะ แล้วส่วนในโซนของร้านอาหารที่ชาวเลเนี่ยนะคะจะแบ่งเป็นโซนแบบนั่งริมทรายทะเลอะไรอย่างงี้แล้วก็ยังมีโซนบรรยากาศในร้านอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้องเลยครับ ถ้าท่านชอบแบบ Open Air อย่างเงี้ยนั่งริมทรายนั่งริมน้ำอะไรอย่างเงี้ยตามที่ท่านเห็นในภาพนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือท่านชอบในห้องแอร์หรือท่านชอบในบรรยากาศที่กลัวว่าฝนจะตกมีเด็กมาก็มีหลังคาเรามีให้เลือกโซนๆให้เลือก
อืม ค่ะอ๋อมีทั้งแบบแอร์แล้วก็
ครับผม
Open Air ด้วย
แต่ครับผมแล้วก็มีแบบ
ชอบแบบไหนก็ได้หมด
แบบมีกลัวเด็กมาโดนฝนอะไรก็มีแบบที่หลังคากันฝนกันอะไรให้ด้วยครับผม
อื มค่ะ
ครับ
เรียกว่ามาร้านสวนอาหารชาวเลเนี่ยนะคะไม่ผิดหวังแน่กับเรื่องรสชาติอาหารบรรยากาศแหมยังไม่จุใจเลยค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวยังไงวันนี้ขอตัวยั่วน้ำลายกับเมนูบนโต๊ะนี้ก่อนนะคะเพราะว่ามันสดยั่วน้ำลายมากๆเลยเดี๋ยวยังไงวันนี้ขอตัวยั่วน้ำลายกับพี่ปิ่นสักหน่อยไหมคะ
ได้ครับผมครับ
เดี๋ยวตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะพี่ปิ่นเดี๋ยวจะต้องมีดนตรีแล้วใช่ไหมคะ
ครับผม ครับผม
นี่บรรยากาศดีเดี๋ยวฟังดนตรีกับทานอาหารไปงั้นเดี๋ยววันนี้ต้อมกับพี่ปิ่นขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ดีเลย ลาก่อนครับสวัสดีครับ
É, ah, eu ouvia você falar coisas que não vão se apagar. Um dia a gente vai se encontrar, se encontrar.
E juro não dá. Hey, encontrar todas as feridas cicatrizam com o tempo sem medida.